นะคะ เราก็จะมาทำสลามค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำสลามแบบไม่ติดชัดชัดไม่ยาก แล้วก็ ไม่ยากเสร็จแล้วนะคะ เราก็ จากมาเริ่มกันเลย ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะใช้ช้อน
ไอเป็นอะไร
อันนี้นะคะ
อ่ะค่ะเอายังไงคะ
ก็ตัวเองไป
ก็ วิปครีมค่ะ
โวยวายใส่เขา
เราก็ทำลงไปค่ะ ต้องตอนต่อไปนะคะ ก็ต้อง
ไม่ต้องไปเล่นกับเขาอยู่นี่แหละ
ใส่นมลงไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ต้องใส่ ครีมลงไปค่ะ
เหรอคะ
ต่อไปนะคะ ก็ต้องใส่ แป้งตัวลงไปค่ะ
ค่ะ
ต่อไปนะคะ
เป็นควรใส่ได้ล่ะ
เราก็คนค่ะ
คนนี้ไม่ให้แฟนควรใส่มันละลาย
ละลายค่ะ
แล้วก็เติมน้ำยาลงไปสองช้อนชาใช่ไหม
ใช่
หนึ่งสอง พอตาดิฉันผลบ้างสิคะคุณนาย หยุดค่ะ
แล้วคนให้มันเข้ากันเลยค่ะ
ทีนี้แล้วก็หยุดนะคะ